You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคครับ เดี๋ยวเรามากันในฝั่งเรือวันวันนี้เราไปทุก sector เลยนะครับ เดี๋ยวมากันในเรือบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับบอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญเลยครับสำหรับ PSL ครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าเรามีการปรับ outlook นะครับของ PSL เนี่ย ดีขึ้นนะครับเพราะว่าผ่านมาสองเดือนนะครับคือช่วง low season ที่เราเคยคุยกันไปรอบที่แล้วคือมิถุนาแล้วก็ กรกฎาเนี่ย ค่าระวางเนี่ยยังยืนได้ในระดับ สามหมื่น เหรียญนะครับต่อลำต่อวันสำหรับเรือขนาด Supramax นะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนมุมมอง นะครับถ้าเราไปดูนะครับในแง่ของ การ restock สินค้านะครับเราต้องเราต้องยอมรับว่า pent up demand ตอนนี้มีค่อนข้างสูงนะครับเราไปดู retail inventory to sale ratio นะครับอันนี้คือฝั่งของ finish good หรือว่าสินค้าขั้นปลายเนี่ยตอนนี้ทำ record low นะครับก็คือหมายความว่าสินค้าขั้นปลายพวกเรือตู้เนี่ยก็ยังมีความต้องการสูงนะในขณะที่ intermediate นะฮะพวก wholesale inventory to sales เนี่ยตอนนี้ก็ลงมาใกล้ๆ record low เหมือนกันนะครับแล้วก็ เอ่อเราก็เลยเราเราก็เลยมองว่าการ restock สินค้านะฮะในแง่ของสินค้าหมุนช้าพวก intermediate หรือว่าขึ้นไปถึง raw material สินค้าปฐมภูมิเนี่ยน่าจะมีสูงขึ้นนะครับประกอบกับในภาพของ ตัวของ ระยะตั้งแต่สิงหากันยานะครับตุลา ไปถึงพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงของ high season ของการขนส่งสินค้าแห้งเทกองนะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยในหลายๆตัวที่เรือขนาด Supramax ขนเนี่ยน่าจะยังมีความต้องการเยอะนะครับบอกไม่ว่าจะเป็นสินค้าอย่างถ่านหินเนี่ยตอนนี้จีนเขาประกาศมาแล้วนะครับว่าโรงไฟฟ้าทุกโรงเนี่ยจะต้องมี reserve หรือสำรองถ่านหินเนี่ยไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน นะครับแล้วถ้าเราไปดูปริมาณสต็อกถ่านหินที่ท่าเรือชิงเต่าตรงตรงภาคเหนือของจีนเนี่ยต้องบอกว่า อยู่ในระดับที่ต่ำมากๆนะครับสี่ล้านตันเทียบกับปกติที่มาสักหกล้าน นะครับแล้วก็ถ้าไปดูในแง่ของธัญพืชเนี่ยก็น่าจะเริ่มเป็น high season ของทางฝั่งอเมริกานะครับแล้วก็สินค้าพวกสินแร่ทั่วๆไปเนี่ยความต้องการยังสูงอยู่นะครับตามการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะครับก็เลยก็เลยทำให้เราเปลี่ยนมุมมองว่า โอเคจาก quarter สองที่เราเดิมเราคิดว่า peak ไปเนี่ยอาจจะ extend peak มาเป็น คิว สาม หรือ คิว สี่ นะครับส่วนภาพระยะยาวเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเรือเทกองเนี่ยดูดีกว่าคอนเทนเนอร์นะครับ ในขาของ supply เนี่ย เรือใหม่เนี่ยหรือว่ายอดสั่งต่อเรือเนี่ยของฝั่งเรือเทกองเนี่ยอยู่แค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับของกองเรือก็คือหมายความว่า supply ในอนาคตเนี่ยน่าจะเข้ามาแค่ปีหนึ่งประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เรือตู้เนี่ยหรือเรือคอนเทนเนอร์เนี่ย ตอนนี้ order book to fleet เนี่ยเร่งตัวขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยี่สิบห้าเเปอร์เซ็นต์ ก็คือเฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกลบนะครับก็เลยทำให้เรามองว่า ภาพของเรือเรือเทกองเนี่ยมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเห็นระดับกำไรที่ถ้าดูเป็นปีต่อปีนะครับน่าจะไป peak ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเราก็เลยมีการปรับคำแนะนำนะครับขึ้นเอ่อเป็นเป็น
อืม
outperform หรือว่าซื้อนะครับแล้วก็ ปรับ target price ขึ้นนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับเป็น ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์นะครับ target ให้ใหม่เนี่ยเรายังไม่เราไม่ได้ปรับ price to book นะครับเรายัง peg อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า นะครับแต่ว่าที่ที่ขึ้นเนี่ยเป็นผลเรื่องของการปรับ earning ขึ้น นะครับก็เลยทำให้ตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ ครับบอม
ครับอันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่บิ๊กเลยนะเรื่องที่บอกว่าเรือเทกองน่าจะไปต่อส่วนคอนเทนเนอร์น่าจะจบรอบก่อนเนี่ยอันนี้ผมผมแชร์อย่างนี้แล้วกันคือเอ่อไอเรือเรือเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ rate มันปรับขึ้นเนี่ยนะครับมันมาจากเรื่องของตัว supply ด้วยนะครับที่ใช้เวลาในการขนเข้าท่าได้จำกัดหลังจากที่ ท่าเรือหลักๆในอเมริกากับในยุโรปเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมามีการปิดไปบาง port แล้วก็อาจจะมีคนติดเชื้อนะครับในฝั่งของตัวท่าเรือนะครับเลยส่งผลให้ ระยะเวลาในการเอาตู้ขึ้นเอาตู้ลงเนี่ยนะครับมันกินระยะ peak ๆเนี่ยมันกินระยะเวลาไปมากกว่าสองเท่าจากระดับปกตินะครับอันนี้ก็คือ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ารอบนี้การกลับมาระบาดระลอกใหม่เนี่ยนะครับของในยุโรปและอเมริกาเนี่ยตัว economic activity โดยเฉพาะภาคการส่งออกรวมถึงท่าเรือเนี่ยเขายังทำทำได้แบบเดิมหรือเรียกง่ายๆก็คือเขาก็มีการฉีดวัคซีนมีการทำอะไรของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้กลับไป กดแบบเดิมนะครับแล้วก็ค่าเราค่าวางของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยผมเชื่อว่าในช่วงของไตรมาสสามเนี่ยมันจะเริ่มผ่อนคลายแล้วนะครับจริงๆสังเกตได้นะตัวผมเองเนี่ยผมก็มีการสั่งของนะครับมาจากในในยุโรปนะครับสั่งของอย่างหนึ่งมานะครับสองสามอย่างเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกนะว่าราคาเนี่ยเริ่มลงแล้วนะทั้งนักลงทุน นะครับสั่งแบบ part part หนึ่งมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าราคามันเริ่มลงและจากเดิมเนี่ยใช้เวลาส่งเนี่ยโหสองเดือนนะครับตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์ผมเนี่ยผมได้ของเนี่ยเร็วขึ้นละจากครั้งที่ผ่านมาที่ผมสั่งไปนะครับส่วนอีกอันนึงในฝั่งของเรือเทกองผมก็ต้องบอกว่า มันจะเป็น cycle ของเศรษฐกิจที่มันเติบโตแล้วมันเปิดประเทศเนี่ยไม่พร้อมกันนะครับเช่น develop market เปิดก่อน emerging market เป็นผู้นำเข้าผู้ส่งออกต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็น seasonal ของมันด้วยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้มันจะเติบโตตามการส่งออกและนำเข้าแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่มันฟื้นตัวนะครับซึ่งตรงนี้ผมยังเชื่อว่าโมเมนตัมของเรือเทกองเนี่ยน่าจะยังไปต่อได้นะครับอันนี้ก็เห็นด้วยกับพี่บิ๊กเลยนะครับว่าถ้าจะให้เลือกเรือผมคิดว่าไปอยู่ในฝั่งเรือเทกองเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกว่าเรือฝั่งของตัวคอนเทนเนอร์ละนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
ครับขอบคุณครับบอมสวัสดีครับ
นะครับแล้วก็มาต่อกันนะครับในฝั่งของตัวพี่พิกสำหรับGUNKULกันครับ
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับตัวGUNKULนะคะเดิม ระยะสั้นเราก็จะ พูดเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการ preview quarter สองนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวGUNKULเองเนี่ยเรามองกำไรอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทบวกลบนะคะ ก็จะโตขึ้นค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็คือโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆมาจากอะไรหลักๆก็มาจากในส่วนของตัว Seasonal ของ ลมที่ถือว่าปีนี้ก็ทำได้ดี เช่นเดียวกันกับในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำนะคะ ในส่วนของตัวGUNKULเองเนี่ยถ้าดูในแง่ของตัว Operation สำหรับตัวพอร์ตที่เป็นลมเนี่ย มีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของพอร์ตทั้งหมดที่ตอนนี้ Operate อยู่ประมาณห้าร้อยแปดสิบกว่าเมกนะคะ ซึ่งลมในปีนี้เนี่ยถือว่า ค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็GUNKULอย่างที่เรียนไปว่าพอร์ตมีในส่วนของตัวลมด้วยก็เลยได้ส่วนช่วยตรงนี้เข้ามาเสริมนะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าในส่วนของตัว Seasonal ของลมเองเนี่ยเอ่อ Seasonal High ของเขาจริงๆจะอยู่ในช่วง Quarter สามนะคะเพราะฉะนั้นเทรนด์ตรงนี้เราคาดว่าจะต่อเนื่องไปถึงช่วง Quarter สามของปีนี้ด้วยนะคะ นอกจากในส่วนของตัวธุรกิจไฟฟ้าแล้วนะคะก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังรออยู่สำหรับตัวGUNKULก็คือในส่วนของตัวใบอนุญาตกัญชงกัญชานะคะตอนนี้ก็กำลังขอในส่วนของตัวใบอนุญาตการปลูกอยู่นะคะเชื่อว่าภายในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะได้รับในส่วนตรงนี้ออกมาแล้วก็ process การปลูกรวมไปถึงการสกัดต่อไปก็อาจจะเห็นภายในปีหน้านะคะอันนั้นก็จะเป็น Future Upside สำหรับตัวGUNKULณปัจจุบันที่มีแผน ประกาศออกมาแล้วนะคะในส่วนของส่วนที่ยังไม่ได้ประกาศแต่ว่ามีการศึกษาอยู่แล้วก็ทำมาต่อเนื่องก็คือในส่วนของตัวการศึกษา โครงการโรงไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศนะคะอันนี้ทางบริษัทก็ยังหาตัวเมกะวัตต์ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะก็คิดว่าอันนั้นน่ะก็อาจจะเป็น Future Upside ขึ้นไปนะคะสำหรับตัวGUNKULก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวGUNKULในระยะสั้นแล้วก็ Long Term ที่อาจจะมีเป็น Outlook ในระยะยาวจากตัวเมกะวัตต์เพิ่มเติมแล้วก็ Upside จากในส่วนของตัวกัญชงกัญชาค่ะ
อืมครับพี่พีครับถ้าเราเราเราดู core profit แล้วกันนะครับเราไม่ต้องดู net เนี่ยเหมือนกำไรเนี่ยปีผ่านมาเนี่ยอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ พันหนึ่ง พันสอง ปีนี้เหมือนมันจะกระโดดก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นระดับแบบ สองพัน เลยเหรอครับแล้วปีหน้ามันมีโอกาสขึ้นไปเป็นแบบเกือบเกือบ สามพัน เลยเหรอครับพี่
ในแง่ของถ้าดู Core Profit อย่างเดียวนะคะในช่วง
อืม
Quarter สอง เอ่อ Quarter หนึ่ง Quarter สอง ปีนี้เนี่ยเราทำไว้ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะคะก็ถือว่าโตประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ Year on Year แล้วก็ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยขยับขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
แต่ถ้าดูในช่วงเอ่อ step ถัดไปถึง Quarter สามนะคะอย่างที่เรียนว่าปกติแล้วเนี่ยลมจะ peak ช่วง Quarter สามเรามองกำไรอยู่ประมาณเจ็ดร้อยล้านบวกลบนะคะเทียบกับ
อืม
ช่วง Quarter สามของปีก่อนหน้าเนี่ยเอ่อแม้ว่าเอ่อตัว รายงานงบเนี่ย quarter สาม ปีที่แล้วจะรายงานมาพันล้าน แต่ว่ากำไรหลักจริงๆอ่ะ quarter สาม ปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านนะคะ เพราะว่า
อ๋อ
ลมของปีที่แล้วเนี่ยมันแย่มาก
อ่า
แต่ว่าของเขาเนี่ยมีในส่วนของตัวกำไรพิเศษจากการขายสินทรัพย์ออกไปประมาณ แปดร้อย กว่าล้านก็ตรงนั้นเข้ามาชดเชยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ core operation เองเนี่ย quarter สอง ถือว่าโตขึ้นมาแล้ว แล้วเราคิดว่าตัวเทรนด์ตรงนี้เนี่ยน่าจะต่อเนื่องไปถึง quarter สาม ของปีนี้ด้วยนะคะ
ดูทรงนี่กำไรใกล้เคียงกับ ซี เค พี เลยนะจากร้อยสองร้อยขึ้นไปเป็นหกเจ็ดร้อยนี่GUNKULนี่ก็ทรงเดียวกันเลยนะครับแต่นี่คือ core operation นะครับพี่พิกครับแล้วก็ไอ้โปรเจกต์ในเวียดนามเนี่ยมันไทม์ไลน์มันเป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนของตัวเวียดนามจริงๆตอนนี้ก็มีในส่วนของตัวโซล่าที่ซื้อเข้ามาแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ operate แล้วคือเป็นซื้อในส่วนของตัวสินทรัพย์ที่เอ่อ operate มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวกำไรตอนนี้ก็เริ่ม book เข้ามาแล้วตั้งแต่ช่วง quarter สี่ของปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทางบริษัทกำลังศึกษาในส่วนของตัวโครงการโซล่าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อันนั้นก็อาจจะต้องรอทางบริษัทประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคได้ครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีการรายงานผลประกอบการแล้วก็มีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับซึ่งจริงๆก็จะมีเรื่องของกัญชงมีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็เรื่องของ earning ที่เอารู้ไตรมาสสามน่าจะดีด้วยเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่พิกมากครับ
ขอบคุณค่ะ